การให้เงิน2ล้านบาทเนี่ยมันมีเงื่อนไขอย่างไร ก็เท่าที่ฟังอยู่เนี่ยก็คือไอ้การให้เงินเนี่ยก็เพราะแลกกับกรณีการที่จะไม่ต้องไปเปิดเผยความลับบางอย่าง แต่โมเขาก็ปฏิเสธเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้โพสต์
อืม
นะครับ แต่มันมีหลุดออกไปในโลกโซเชียล
อืม
มันก็ต้องมาถามว่า ใครคนนั้น แต่ในสัญญาเนี่ยมันมีระหว่างโมกับนายห้าง
อืม
กับฝั่งนายห้าง
อืม
เมื่อมันหลุดออกไปเนี่ยมันไปกระทบกับศิลปินในค่ายเนี่ยนายห้างเขามีสิทธิ์ฟ้องครับ
อืม
เอาถ้าเกิดสัญญาเป็นสัญญา มันสัญญามันไม่ได้กระทำโดยการถูกบังคับ มันมีผลผูกพันอยู่แล้ว ถ้าเขาผิดจริง เขาต้องชดใช้ นะครับที่ออกรายการเนี่ยมันก็มีส่วนที่พี่แก้วเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่2ส่วน ส่วนแรกก็คงจะเป็นเรื่องของ MOU ที่ทางนายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยได้มีการให้ภรรยาเนี่ยลงนาม แล้วก็มีการมอบเงิน2ล้านบาทไป ส่วนนี้มันก็มีเงื่อนไขในส่วนที่ว่าห้ามไม่ให้น้องโมเนี่ยไปโพสต์หรือลบภาพต่างๆ ให้ออกพูดง่ายๆคือให้ไม่ยุ่งเกี่ยวต่อกัน นะครับ แต่ในห้างเองก็บอกว่าหลังจากที่มีการรับเงินรับทองไปแล้วเนี่ยก็ยังปรากฏว่ามีบางคลิปบางภาพ หลุดออกมาในห้างก็เลยให้ทางทีมกฎหมายเนี่ยก็เตรียมที่จะดำเนินคดีในส่วนที่จะเรียกค่าเงินในส่วนค่าผิดสัญญา ประเด็นที่2ที่พี่แก้วเข้ามาเกี่ยวเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ทางตัวของบอสเองถามว่าการให้เงิน2ล้านบาทเนี่ยมันมีเงื่อนไขอย่างไร ก็เท่าที่ฟังอยู่เนี่ยก็คือไอ้การให้เงินเนี่ยก็เพราะแลกกับกรณีการที่จะไม่ต้องไปเปิดเผยความลับบางอย่าง นะครับ มันก็ไปเข้าข้อกฎหมายเรื่องของการรีดเอาทรัพย์ ในกรณีที่บุคคลใดก็ตามเนี่ยไปข่มขู่ว่าจะเปิดเผยความลับ แล้วก็ได้เงื่อนไขคือเงินเงินทองทองไปเนี่ยมันมีโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี มันก็เป็นเรื่องที่ทาตัวของทาง คุณลำไยเองตัวบอสเอง หรือตัวของนายห้างเองจะไปพิจารณาว่าจะดำเนินคดีในส่วนนี้ไหม ก็เป็นมันแยกกันเป็นคนละเรื่องครับนะครับ ตอนนี้มันเป็นเรื่องแบบนี้ครับ
จริงๆพี่แก้วคิดว่าการที่โมละเมิดสัญญามันเป็นความผิดที่สามารถนายห้างฟ้องได้ไหมคืรับ
ค อถ้าเกิดพูดในสัญญาสัญญามันฟ้องได้จ้ะ
อืม
นะครับ แต่โมเขาก็ปฏิเสธเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้โพสต์
อืม
นะครับ แต่มันมีหลุดออกไปในโลกโซเชียล
อืม
มันก็ต้องมาถามว่า ใครคนนั้น แต่ในสัญญาเนี่ยมันมีระหว่างโมกับนายห้าง
อืม
กับฝั่งนายห้าง
อืม
เมื่อมันหลุดออกไปเนี่ยมันไปกระทบกับศิลปินในค่ายเนี่ยนายห้างเขามีสิทธิ์ฟ้องครับ
อืมแต่ในกรณีเมื่อกี้บอสบอกว่ามั่นใจว่าโมเป็นคนส่งหลักฐานเพื่อได้เป็นข่าว
ใช่ เพราะว่าโมเป็นคนรู้หลาย ๆ เรื่องที่โมรู้ก็คงจะเป็นเรื่องของ statement
อืม
นะครับ หรือเรื่องอะไรก็ตามโม ตัวบอสเองคิดว่ามันไม่น่าจะหลุดจากคนอื่น นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ตัวบอสเขาก็พูดกับพี่หนุ่มแบบนั้น
อืม
นะครับ
แต่เมื่อกี้ในบางช่วงบางตอนที่มีคำว่าตบทรัพย์ขึ้นมาตรงนี้ทนายมองไงที่เป็น
คือไอ้ภาษาคำว่าตบทรัพย์มันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นภาษากฎหมายนะครับมันเป็นคำพูดกันแต่ในความจริงแล้วเนี่ยมันจะเข้าองค์ประกอบความผิดรีดเอาทรัพย์หรือเปล่าเนี่ยมันก็ต้องไปดูบริบทตอนนั้น เพราะเราไม่ได้อยู่กัน มันเป็นกรณีของการที่บอส หรือว่าตัวโมเขาพูดคุยกันว่าเอ้ย ยอมจ่ายแล้วจะได้อะไรมาตอบแทน ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราต้องไปว่ากันอีก step หนึ่งครับ
แสดงว่าในกรณีนี้คือที่นายห้างบอกว่าจะฟ้องก็คือจะฟ้องในส่วนของ part ที่โมละเมิด
ถูกครับ
20 ล้าน
ถูกครับถูกครับมันก็เป็นในส่วนที่ตัวของนายห้างเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีส่วนนั้น นะ
อืม
โอเคจ้า
แล้วเขาต้องชดใช้ไหมคะพี่แก้วถ้าเกิดว่า
เอาถ้าเกิดสัญญาเป็นสัญญามันสัญญามันไม่ได้กระทำโดยการถูกบังคับมันมีผลผูกพันอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าเขาผิดจริง
อืม
เขาต้องชดใช้
แสดงว่าในสัญญาตัวนั้นคือสัญญาตัวจริงที่ห้ามสั่งให้พูดเรื่องเกี่ยวกับ
ถูกครับ
หลังรับเงิน2 ล้านแล้ว
ถูกครับ
แต่ก่อนหน้านั้นโมเคยบอกว่าโดนขู่เลยต้องเซ็นสัญญาตรงนี้
พี่แก้วมองแล้วมันเป็นการพูดคุยกันนะครับโมเขาโฟนอินเข้ามาในรายการด้วยแล้วก็ฟังแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ไปเจรจากันจริงๆเมื่อมีการเจรจามันก็ต้องพูดคุยกันก่อนที่จะ
ตกลงกัน อืม
sign contract กัน นะครับผมก็เลยฟังได้ว่ามันน่าจะมีการตกลงกันด้วยความสมัครใจแล้วครับถึงมีการเซ็นกัน
อืม อันนี้คือ2 ล้านเพื่อที่จะไม่ให้ปล่อยคลิปหรือว่าให้ลบคลิป
อย่าไปใช้คำว่าคลิปเลยครับใช้คำว่าภาพที่มันไม่เหมาะสม
อ่า
นะครับคือ2 ล้านก็คือมันเป็นเรื่องที่หยุดพูดแล้วก็ลบภาพเอาภาพออกอะไรออกอย่างนี้ครับมันเป็นแบบนั้น
ซึ่งจริงในแง่ของกฎหมาย นายห้างสามารถทำได้ไหมครับว่าถ้าจ่ายเงิน2
ทำได้
ล้านเพื่อให้ทุกอย่างยุติ
ถูกต้องครับ
ไม่ได้เป็นการแค่ปิดปากแต่ว่าสามารถทำได้
ไม่ใช่ทำได้อยู่แล้วครับมันเป็นการตกลงกัน
อ่า
มันสามารถทำได้อยู่แล้วครับ
อืม
เพราะว่าเขาอ่านเนื้อหาชัดเจนแล้วเขาก็เลยเขาเป็นคนเซ็นสัญญาด้วย
อืมอืม
นะจ๊ะโอเค
พี่แก้วถามนิดนึงค่ะพอดีตอนนี้มันเห็นว่ามีลักษณะของการที่โมอ่ะพยายามเริ่มไล่ลบโพสต์ต่างๆแล้วที่เขามีการโพสต์แซะโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเหตุผลผูกพันทางกฎหมายไหมคะ
มันณความผิดมันสำเร็จไปแล้วจ้ะ
อืม
คือวันที่มีการเซ็นสัญญาเนี่ยหลังจากวันที่มีการเซ็นสัญญาถ้ามันมีข้อความหลุดเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบ
อืมอืม อืม
เขาอ้างไม่ได้เลย
อ่า
ว่าคนอื่นคนนู้นคนนี้แต่เนื้อหาเนี่ยตัวบอสยังมาสำทับอีกว่ามันน่าจะเป็นโม
อ่า อ่า
อืม
พี่แก้วก็ยังถามย้ำเลยว่าคุณมั่นใจคุณรู้ว่ามันมีมูลเหตุจูงใจอะไร
อ่า อืมอืมอืมอ่าอ่า
ไอ้นายบอสก็ยังบอกว่าผมมั่นใจครับพี่
อืม
ผมมั่นใจเพราะผมคุยกับเขาแบบนี้
อ่า
มันรู้กันอยู่แค่นี้มันเป็นไปไม่ได้ที่คำบางคำภาษาบางอย่างจะหลุดออกไป
อ่า อ่า แต่โมลบก็ไม่ได้ช่วยให้
ไม่ได้ช่วยเลย
เพราะว่า
เพราะทางทีมกฎหมายของฝั่งนายห้างเขาแคปไปหมดแล้ว
แคปก่อนลบ
เขาแคปไปหมดแล้ว
อ่า
เขาเตรียมดำเนินการกันอยู่แล้วครับ
อืมอย่างนี้ได้
แต่ว่าเขาจะดำเนินการเมื่อไหร่นี่พี่แก้วก็แค่ยังไม่ทราบเท่านั้นเอง
อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ